สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 3 สิงหาคม 68 นะครับ สำหรับว่านในเดือนสิงหานะครับท่านผู้ชม ก็เป็นช่วงว่านที่กำลังเจริญเติบโตนะครับ สำหรับเช้านี้ลุงยาจะพามาพิสูจน์ เกี่ยวกับว่านพญาว่านนะครับ ในตำราท่านบอกว่าพญาว่าน เมื่อนำว่านอื่นมาปลูกใกล้กับพญาว่านนะครับ ว่านต่างๆก็จะกลายเป็นพญาว่านเหมือนกับพญาว่านนะครับ จุดนี้คือต้นพญาว่านนะครับ ปลูกได้ประมาณ1 เดือนนะครับ ต้น1 เดือนก็เริ่มแตกใบ ใบที่2ใบที่3นะครับ ก็จะเห็นคล้ายๆพญาปราบนะครับ แต่ว่า สำหรับพญาว่าน เขาจะมีขนใต้ใบนะครับมหาปราบจะไม่มีขนใต้ใบใต้ใบจะสาก ส่วนการพิสูจน์นะครับ ลุงยาได้ ปลูกต้นว่านพระตบะใกล้ๆกับพญาว่านนะครับ อันนี้คือต้นว่านพระตบะนะครับ ก็ระยะเวลาก็1 เดือนเหมือนกัน1 เดือนนะครับ ต้นเริ่มแตกใบใบ2ใบ3นะครับ ก็จะมีพญาว่านอยู่ใกล้ๆสำหรับการพิสูจน์นะครับ พระตบะต้นจะสีเขียวนะครับ แล้วก็จะมีขนอ่อนใต้ใบด้วย เหมือนกับพญาว่านที่มีขนอ่อนใต้ใบนะครับ แต่ว่า กาบใบของพญาว่านจะ สีแดง ขึ้นมา จนถึงใต้ใบแล้วก็หน้าใบก็จะมีเส้นสีแดงนะครับ หน้าใบจะมีเส้นสีแดง ส่วนว่านพระตบะต้นจะสีเขียวทั้งต้นเลยนะครับ แล้วก็ ทั้งกาบ ต้นขึ้นมาก็จะสีเขียวหมดเลย จะมีพิเศษก็คือขนอ่อนใต้ใบเหมือนกับ พญาว่านนะครับ ทีนี้การพิสูจน์ลุงยาก็เอา ว่านพระตบะมาปลูกใกล้ๆกับพญาว่านเพื่อจะพิสูจน์ว่า จะ ว่านที่ปลูกใกล้ๆพญาว่านจะเป็นพญาว่านเหมือนในตำราท่านพูดไหมนะครับ ปรากฏว่าบทพิสูจน์ เป็นจริงในตำราเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือว่านพระตบะนะครับ จะเห็นว่ารูปทรงโคนเขาก็ยังเขียวอยู่นะครับใต้ใบยังเขียวดู แต่ปรากฏว่าหน้าใบมีเส้นสีแดงนะครับ มีเส้นสีแดงเหมือนกับพญาว่านนะครับ อันนี้เหมาะพญาว่านนะครับท่านผู้ชมต้นนี้พญาว่าน มีเส้นสีแดงขึ้นมานะครับ ส่วน พระตบะกับใบจะมีสีเขียว นะครับ แต่บทพิสูจน์ที่ถูกต้องก็คือหน้าใบมีเส้นสีแดง <laughs> ตรงกันเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ ต้นนี้ก็มีเส้นสีแดงขึ้นนะครับ ต้นนี้ชัดเลยนะครับท่านผู้ชมนะ จะมีอยู่1 2 3 4 4ต้นนะครับท่านผู้ชมที่กลายเป็นพญาว่านนะครับ นะครับ ดูต้นอื่นๆนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ระยะห่างเกิน1 เมตรนะครับ ใบเขาจะสีเขียวหมดเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็คือการพิสูจน์ ตามตำราที่ท่านบอกมานะครับอย่าเอาว่านอะไรมาปลูกใกล้ๆกับพญาว่านเพราะว่า ว่านต่างๆที่เราปลูกจะกลายเป็นพญาว่าน ตรงตามตำราชัดเจนนะครับท่านผู้ชม <laughs> อันนี้คือโคนเขานะครับกับใบสีเขียวหมดเลยขึ้นมา แต่ว่าหน้าใบเส้นสีแดงแบบพญาว่านนะครับ จะเป็นว่านที่มีกำลังแรงฝ่าเขาจะไม่กลายนะครับท่านผู้ชม ดูถัดไปนะครับอันนี้คือพญาว่าน และจุดนี้ก็คือขมิ้นขาวปลาตลอดนะครับ ขมิ้นขาวปลาตลอดนี่ก็คือ เป็นขมิ้นที่ เอาไว้ทำมวลสารนะครับท่านผู้ชม นะครับเวลาทำมวลสารหรือประจุพลังงาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็ขาดไม่ได้ก็คือขมิ้นขาวปลาตลอดหรือขมิ้นกินปูนนะครับ เนื่องจากว่าอิทธิฤทธิ์เขา น่าจะ มากกว่า พญาว่านนะครับเวลาเอาขมิ้นขาวปลูกใกล้ๆขมิ้นขาวจะไม่กลายนะครับจะไม่มีเส้นใบเขาก็ยังเขียวอยู่ตลอดเวลานะครับ นะนี่ปลูกใกล้กับพญาว่านเลยนะครับสำหรับขมิ้นขาว จะมีแต่พระตบะอย่างเดียวพระตบะที่กลายนะครับ เพราะว่า พญาว่านเขาควบคุมพระตบะอีกทีนะครับพระตบะจึงกลายเป็นพญาว่านนะ เส้นชัดเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ จะมี1ต้นที่กลาย2ต้น3ต้น4ต้นนะครับ อันไหนอีก5ต้น6ต้นนะครับ มองในมุมฟ้างๆนะครับท่านผู้ชม นะครับ <laughs> ก็จะเป็นบทพิสูจน์นะครับท่านผู้ชมในคลิปนี้นะครับสำหรับ การปลูกว่านต่างๆใกล้กับพญาว่านนะครับว่านนั้นๆก็จะถูกพญาว่าน เหมือนกับว่าถ่ายทอดพลังงานออกมาให้ว่านนั้นๆกลายเป็นพญาว่านนะครับลุงยาคิดว่าถ้าปลูกใกล้ๆกันหลายๆปีก็จะต้อง <laughs> กาบใบจะต้องเป็นสีแดงแบบพญาว่านแน่นอนนะครับ นี่ คือ บทพิสูจน์นะครับท่านผู้ชมนะดูกาบใบนะครับกาบใบ เขียวกับกาบใบแดง นะครับ พัตบะกาบใบขึ้นมาสีเขียว <laughs> เพราะถูกพญาว่าน ที่ปลูกใกล้ๆนะครับ พัตบะจึงหน้าใบจึง รับพลังงานจากพญาว่านมานะครับนี่ เส้นนะครับ นี้ไปชมว่านต่างๆนะครับท่านผู้ชม ว่านต่างๆในเดือน8นะครับ ต้นนี้เป็นว่าน พระเจ้าจักรพรรดินะครับใบสวยมาก ใบสวย จุดนี้เป็นขมิ้นขาวปะตลอดนะครับ ส่วนจุดนี้จะเป็น มหาปราบนะครับท่านผู้ชมมหาปราบ จะสังเกตมหาปราบใบจะเล็กกว่าพญาว่านแต่ทรงคล้ายๆกันนะครับ ต่างกันที่สีจะแดงเข้มเลยนะครับ สีมหาปราบจะแดงเข้มแต่ว่า ใต้ใบจะสากนะครับไม่มีขนอ่อนแล้วก็ใบก็จะเรียวเล็กเรียวฝ่าพญาว่านนะครับ หัวเขาจะใหญ่ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีแง่งนะครับท่านผู้ชม สำหรับมหาปราบปลูกหนึ่งต้นก็จะได้แง่งน้อยเพราะว่าหัวเขาใหญ่นะครับ หัวเขาใหญ่แล้วก็มีรสขมเผ็ดนะครับส่วนพญาว่านจะมีรส เย็นๆนะครับสำหรับหัวพญาว่าน นะครับ จุดนี้เป็นพญาว่านนะครับท่านผู้ชมพญาว่านที่ต้นใหญ่นะครับนี่พญาว่าน <laughs> ปลูกใกล้ๆกันนะครับระหว่างพญาว่านกับ มหาปราบกอนี้มหาปราบนะครับ ฝั่งขวามือก็เป็นพญาว่านเหมือนกันนะครับที่ต้น เริ่มโตแล้ว นะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็น ว่านชักมดลูกนะครับว่านชักมดลูกหน้าใบจะมีเส้นสีแดงนะครับแต่พอต้นเริ่มโตนะเส้นสีแดงก็จะหายนะครับสำหรับว่านชักมดลูก ต้นเล็กๆจะมีเส้นสีแดงขึ้นที่หน้าใบนะครับแล้วก็ โคนกาบใบขึ้นมาก็จะสีเขียวนะครับ ต้มทานนะครับก็คือ สำหรับท่านสุภาพสตรีที่แพ้ประจำเดือนนะครับปวดประจำเดือน ว่านชักมดลูกนี้ก็จะ มีประสิทธิภาพที่ใช้มาแต่โบราณนะครับ ส่วนจุดนี้เป็นว่านเพชรกับนะครับเพชรกับ เพชรกับก็จะใช้หัวในการพกพานะครับ ประมาณเดือนธันวาถึงจะขุดหัวได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นว่านเอ็นเหลืองนะครับ ต้มทาน โรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ ว่านเอ็นเหลือง ส่วนต้นนี้ก็คือว่านมหากำลังนะครับใช้ต้ม ทานรักษาโรคอัมพฤกษ์อัมพาตเช่นกันนะครับ จะเห็นว่ากาบใบขึ้นมาก็จะออกสีแดงอ่อนๆนะครับท่านผู้ชมน้ำตาลอ่อนนะครับ ว่านเอ็นมหากำลัง ใบก็จะเรียวยาวใบหนานะครับใบหนา ใบหนามาก สองอย่างนะครับว่าน มหากำลังแล้วก็อันนี้คือว่านเอ็นเหลืองนะครับต้มทานคู่กัน ว่านเอ็นเหลืองก็จะมีขนอ่อนใต้ใบนะครับแบบพระตบะ มาดูต้น พญาว่านต้นใหญ่นะครับ ต้นนี้ก็คือระยะปลูก2 เดือนแล้ว จะเห็นว่า นะครับ ถ้าเอามหาปราบมาเทียบก็คือว่านพญาว่านกาบใบขึ้นมาก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือต้นระยะ2 เดือนนะครับ พอต้นโตก็จะรูป ใต้ใบจะมีขนอ่อนนุ่มๆนะครับท่านผู้ชม จะสังเกตชัดเลยสำหรับ พญาว่านนะครับดงนี้จะเป็นพญาว่านหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ต้น2 เดือนนะครับ ไปดูจุดนู้นนะครับท่านผู้ชม จุดนี้เป็นว่าน ทรหดนะครับท่านผู้ชมปีนี้ลุงยาขยายว่านทรหดไว้เยอะเลยนะครับ ว่านทรหดต้นปีนี้ต้นงาม <laughs> ต้นงามนะครับ ต้นสูงประมาณ2 เมตรฝ่าแล้วนะครับว่านทรหด นะครับ ตอนนี้สูงเลยหัวลุงยาแล้ว ว่านทรหดต้มทานคู่กับว่านชักมะ ต้มทานคู่กับว่านริดสีดวงนะครับว่านทรหด ได้ผลนะครับท่านผู้ชม ปีนี้ลุงยา ขายลูกค้าไปลูกค้าบอกว่าได้ผลยุบเลยนะครับเกิดแต่ว่าต้องต้มทานติดต่อกันประมาณ5หม้อนะครับหรือ1เดือน1เดือนครึ่งนะครับ จึงจะเห็นผลนะครับสำหรับว่าน ทรหดดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม ริดสีดวงฝ่อแห้งยุบเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ว่านดงว่านเพชรกับนะครับตรงนี้ <laughs> ออกดอกแล้วนะครับ ดอกเขาสวยมากเลย ว่านเพชรกับจะไม่มีตัวผู้ตัวเมียนะครับไม่มีนะครับ อาการที่ใต้ใบเขาจะมีสีน้ำตาล ก็จะเป็นกับเกลเป็นกับธรรมชาติของเขานะครับไม่มีตัวผู้ตัวเมียนะครับ นี่ สังเกตใต้ใบเขามีสีน้ำตาลอ่อนเป็นบางต้นนะครับบางต้นก็สีขาวเลย ก็จะเป็นธรรมชาติของเขานะครับ ไม่มีตัวผู้ตัวเมียนะครับสำหรับว่าน เพชรกับนะครับ ทีนี้เลยไปก็จะเป็นว่านริดสีดวงนะครับท่านผู้ชม ริดสีดวงก็เริ่มจะมีหัวแล้วนะครับ เดี๋ยว เริ่มมีหัวแล้วนะครับท่านผู้ชม สำหรับผู้ป่วยนะครับที่เป็น โรคริดสีดวงนะครับลุงยาแบ่งขุดแบ่งให้ได้อยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่ต้องการจะทานในช่วงเวลานี้นะครับ เริ่มมีหัวแล้วนะครับเริ่มมีหัวแล้ว ขุดแบ่งให้นะครับก็คือชุดละ500แล้วก็มีค่าจัดส่ง60 บาทนะครับ ต้มทานได้2หม้อนะครับท่านผู้ชม1ชุดนะครับ ว่านริดสีดวง ช่วงแรกๆกาบใบเขาก็จะ ออกสีแดงแดงเข้มเลยนะครับ ช่วงแรกๆพอระยะ 2 เดือนกาบใบเขาก็เริ่มจะน้ำตาลอ่อนนะครับ อันนี้คือว่านริดสีดวง ต้นเดียวกันนะครับท่านผู้ชม เพียงแต่ว่าต้นที่เพิ่งจะขึ้นมาช่วงระยะเดือนแรก กาบใบจะมีเส้นสีน้ำตาล หรือสีแดงชัดๆนะครับและพอระยะ3 เดือน กาบใบเขาก็เริ่มน้ำตาลอ่อนนะครับ นี่นะครับอันนี้คือหน่อที่แทงขึ้นมาจากต้นใหญ่นะครับท่านผู้ชม หน่อใหม่ๆต้นเขาก็จะออกสีแดงชัดๆเลยนะครับ แล้วก็หน้าใบ แรกๆใบ2ใบ3จะมีเส้นสีแดงอยู่นะครับ และพอใบแก่ใบเริ่มระยะ 3 เดือน หน้าใบเส้นหน้าใบจะหายนะครับท่านผู้ชมเป็นธรรมชาติของว่านนะครับ พอต้นเริ่มแก่หน้าใบก็จะหายนะครับแล้วก็จะเขียว ใต้ใบจะสากนะครับไม่มีขนอ่อนนะครับท่านผู้ชมว่านฤทธิ์สีดวง นะครับ ต้นนี้ว่านทรหดนะครับ ลุงยาก็จะปลูกใกล้ๆกันฤทธิ์สีดวงกับทรหด ลงไปดูอีกนิดนึงนะครับท่านผู้ชม นะครับ ฝั่งด้านซ้าย ฝั่งด้านซ้ายเป็นว่านนางคำนะครับท่านผู้ชม ว่านนางคำต้นใหญ่มากนะครับแล้วก็ต้นเขียวความสูงของว่านนางคำประมาณ2 เมตรนะครับอันนี้คือระยะเดือนแรกนะครับท่านผู้ชม โตไวมาก ซ้ายมือนางคำขวามือจะเป็นว่านทรหดนะครับ นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นอีกนิดนึงนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศ ดงว่านนะครับดงว่านในเดือนสิงหานะครับท่านผู้ชมเดือนสิงหา ด้านบนจะเป็นเสาวรสนะครับท่านผู้ชม เสาวรส เริ่มมีดอกแล้วนะครับเริ่มมีดอกแล้ว แต่ว่าดอกยังไม่ติดนะครับดอกไม้ยังไม่ติด เพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่ นะครับ ต้นยังไม่ใหญ่ นี่ครับต้นเสาวรส ยังไม่ใหญ่ <laughs> เราก็จะมี บอนขึ้นมานี่เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้เกิดจากเมล็ดเขาร่วง อันนี้เป็นว่านเสน่ห์นะครับท่านผู้ชมว่านเสน่ห์นะครับ หญิงชายใดที่ไม่มีคู่ครองเมื่อว่านเสน่ห์ออกดอกให้อธิษฐานนะครับก็จะพบคู่ครอง ส่วนโชคลาภค้าขายที่ค้าขาย ว่านเสน่ห์ออกดอกก็อธิษฐานนะครับก็จะได้รับเงินใน3 วันนะครับ <laughs> ลุงยาทดลองเห็นผลแล้วนะครับท่านผู้ชม ว่านเสน่ห์นะครับ ต้นว่านเขาก็เหมือนต้นข่านะครับท่านผู้ชมนะก็จะมีไหล แบบข่านะครับ ดอกเขาจะหอมหอมมาก ตรงนี้ก็เป็นว่านพระตบะนะครับว่านพระบะตบะที่ต้นใหญ่นะครับ เริ่มโตแล้ว จุดนี้ประมาณ3 เดือนนะครับ แล้วก็ แปลงนี้ก็จะเป็นขมิ้นทองหรือจ่าว่านนะครับ หน้าใบเขาก็จะเขียวนะครับสำหรับอาจาว่าน โคนใบขึ้นมาก็คือกาบใบนะครับจน อาจจะมีเส้นสีแดงขึ้นมานะครับจนถึงกลางใบเลยสำหรับ ขมิ้นทองนะครับ อันนี้คือดูต้นใหญ่หน่อยนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับนี่ กาบใบเขาขึ้นมาจะมีเส้นสีแดงนะครับ แล้วก็รากจากใต้ใบขึ้นมานะครับท่านผู้ชม แต่ว่าหน้าใบเขาจะมีสีเขียวนะครับ ลายเส้นกระดูกใบก็จะชัดเจนนะครับเนี่ย สำหรับขมิ้นทองหรือจ่าว่านนะครับ ลงไปด้านล่าง ด้านล่างจะเป็นว่านทรหดนะครับ ชุดนี้ก็ประมาณ4 เดือนละ ต้นเริ่ม <laughs> โตใหญ่ สูงประมาณ2 เมตรเกือบ2 เมตรละนะครับ หัวก็พอเล็มๆได้อยู่นะครับท่านผู้ชมสำหรับว่านทรหด กับว่านริดสีดวงนะครับ ลุงยาก็ ขุดแบ่งขายให้อยู่นะครับทยอยขุด ชุดละ500และมีค่าจัดส่ง60 บาทนะครับ แปลงนี้เป็นว่าน ริดสีดวง ขออภัยแปลงนี้เป็นว่านทรหดนะครับ แล้วก็ แปลงอีกแปลงหนึ่งก็จะเป็นว่านริดสีดวงนะครับ ก็จะเห็นหน้าใบว่านริดสีดวงก็ยังมีเส้นสีแดงอยู่นะครับ